สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอนประจำวันที่10พฤษภาคมพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่10 11 12เยฮูเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลตอนเหนือเขาได้กำราบเชื้อสายราชวงศ์ของอาหับจนหมดสิ้นเขาเป็นกษัตริย์ที่ใช้ได้แต่สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือโยอาชกษัตริย์ของยูดาห์อาธาลิยาย่าของโยอาชหลังจากที่อาหัสยาเสียชีวิตเธอก็กำจัดเชื้อสายนี้ให้หมดเหมือนมีมารอยู่เบื้องหลังเพื่อจะให้ไม่มีเชื้อสายของพระเยซูไปได้แต่โยอาชถูกอาสาวได้พาไปซ่อนไว้ที่ปลอดภัยที่สุดคือพระวิหารและเขาเป็นคนที่ในตอนต้นเขารักพระวิหารเพราะที่ปรึกษาของเขาเก่งมากและดีมากและรักพระเจ้าโยอาชอยู่ในพระวิหาร6ปีเพราะฉะนั้นเขาเติบโตในความรักอยู่ในการบทบัญญัติอยู่ในการเห็นการทรงสถิตของพระเจ้าและเขาเป็นคนหนึ่งที่ฟื้นฟูและซ่อมแซมพระวิหารพี่น้องครับอยู่กับพระเจ้าทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ